เพราะวัยรุ่นสมัยนี้หันมาดูในมือถือแทนยากลำบากขึ้นอาตู่ปีนี้เจ็ดสิบอาตู่นี่อยู่เบื้องหน้ามาสี่สิบห้าปี
ค่ะ
แล้วก็ย้ายตัวเองมาอยู่เบื้องหลังอีกสามสิบห้าปีแล้วก็ทำงานหนักมาตลอดนะครับ
ค่ะ
สร้างผลงานมาตลอดและก็สร้างคนให้กับวงการนี้นะฮะเป็นบุคลากรที่มีความสามารถทุกคนนะเข้ามาอยู่ในวงการนี้คือตอนนี้ไม่ว่าอาตู่จะไปเล่นละครของบริษัทไหนเนี่ยก็จะเจอคนของของเป่าจินจงอยู่เสมอ
ค่ะ
นะฮะคือแตกยอดไปทุกคนก็แตกยอดไปเพราะฉะนั้นเนี่ยรางวัลนี้อาตู่ก็อยากจะมอบให้คนที่ทำงานเบื้องหลังกับอาตู่ทุกๆคนนะครับเพราะเขาคือทีมที่สำคัญเราจะขาดใครไปไม่ได้เลยก็มากครับคนเบื้องหลังจะเหนื่อยกว่า
อืมค่ะ
คนเบื้องหน้าก็เหนื่อยแต่ว่าไม่มากเท่ากับคนเบื้องหลังเพราะว่าคนเบื้องหลังเนี่ยอย่างอาตู่ทำเป็นผู้กำกับเนี่ยอาตู่ต้องคิดอยู่ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ไม่หยุดคิดไม่ได้เลย
อืม
เพื่อที่จะสร้างงานแต่ว่าถ้าเราเป็นนักแสดงเรายังมีโอกาสพักใช่ครับมันจะมากกว่ามากกว่าการเป็นนักแสดง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าการเป็นคนอยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ผู้กำกับหรือหน้าที่ผู้จัดก็ตามเราจะต้องดูความละเอียดนี่เยอะมากนะครับทุกทุกแผนกเลยอย่างผู้กำกับในผู้กำกับต้องรู้หมด
อืม
เสื้อผ้าหน้าผมฉากของประกอบฉาก
ค่ะ
การแสดงของนักแสดงภาพเสียงแสงทุกอย่าง <laughs> มันนับไม่ถ้วนเลยครับมากครับเพราะว่าในยุคนี้เนี่ยเรามีจะเรียกว่าคู่ต่อสู้ก็ได้เพราะว่าทั้งงานของต่างชาติ
ค่ะ
ทั้งงานของคนในชาติแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยตั้งแต่เป็นดิจิตอลเนี่ยก็หมายความว่าคนดูสามารถที่จะเลือกดูสื่อได้หลายประเภทมากๆซึ่งตรงนั้นเนี่ยฮะเราก็ต้องพยายามที่จะปรับตัวเราเองให้เข้ากับงานให้ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ให้เขามีไป <laughs> มันเป็นยุคใครยุคมันมากกว่านะเราจะไปบอกว่าซีรีส์วายเป็นสิ่งไม่ดีไม่ใช่นะเพราะว่าคนดูชอบคนดูต้องการในเมื่อคนดูต้องการเราเป็นคนขายของเราก็ขายในงานนั้นเพียงแต่ว่าเราทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็พยายามที่จะสร้างงานให้มันเป็นศิลปะให้ได้มากที่สุดนั่นสิฮะที่บอกไงฮะพอเป็นดิจิตอลปั๊บเนี่ยมันมีหลายอย่างเหลือเกิน
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งโทรศัพท์มือถืออันนี้แหละสำคัญที่สุดเลยเพราะวัยรุ่นสมัยนี้หันมาดูในมือถือแทนเขาไม่ดูตามเวลาที่เราเอ่อบอกว่าสองทุ่มนะครับสองทุ่มดูละครกันไม่ดูแล้วนะเขาอาจจะมีทำมีเรื่องทำมีเรื่องเรียนมีอะไรต่ออะไร ไปดูทีหลังก็ได้ไปดูย้อนหลังดีกว่าอะไรอย่างนั้นนะซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้การทำงานของเราเนี่ย
จริงๆกด
ยากลำบากขึ้น สุขภาพก็แข็งแรงครับ
ค่ะ
ยังก็จะมี อาตู่ ปีนี้เจ็ดสิบก็จะมีโรคของคนแก่อย่างฟันตาหูบ้างแต่ว่าโรคที่
ค่ะ
ร้ายๆไม่มีครับ
แต่เห็นอย่างวันนี้อาตู่ก็ยังแข็งแรงขึ้นรับรางวัลได้อย่างสง่าผ่าเผยในวันนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
ยังแข็งแรง
มีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างไหมคะ
เออก็ ออกกำลังตามโอกาสที่เรามีนะฮะเพราะอาตู่ก็จะออกกำลังด้วย
ค่ะ
อาตู่ชอบว่ายน้ำนะฮะก็จะว่ายน้ำด้วย
ค่ะ
ทุกอย่างที่เราจะทำได้ฮะเพราะว่า ยิ่งเราออกกำลังกายให้ให้เรา กำลังเราอยู่ตัว
ค่ะ
เวลาเราออกกองเนี่ยเราก็จะได้ไม่เหนื่อยมากนะ พักผ่อนเยอะๆแล้วก็ กินอาหารดีๆทุกอย่างครับกินทุกอย่างเลยไม่เว้นเลยสักอย่างเดียว ไม่ครับไม่ได้ไปเลย
แต่ก็คือหมั่นแบบดูแลตัวเองด้วยตัวเองอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แต่หลายคนก็ยังมองว่าแข็งแรงยังเหมือนเดิม
โอ้ มันก็มีบ้างแล้วล่ะฮะคนอายุเจ็ดสิบมันก็จะช้าลงไปบ้าง
แต่ยังความจำเขียนบทอะไรยังดีอยู่นะโอ้ยังดีอยู่
อ๋อยังได้ครับ ยังได้ สมองยังดี
สมองยังดีอยู่
ฝากถึงเด็กๆรุ่นหลังไหมคะแบบว่าในการดูแลอะไรเงี้ย
ฝากของเด็กๆนะคะเผื่ออยากจะ อ่าเหมือนอยากจะแบบแข็งแรงเหมือนน้าตู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ อย่าไปยุ่งกับสิ่งที่มันเป็นอบายมุขมากนักนะฮะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สิ่งเสพติดทั้งหลายตัดให้ขาดนะฮะเมื่อก่อนอาตู่ก็สูบบุหรี่
ค่ะ
นะในสมัยที่อาตู่ยังเป็น หนุ่มๆพอมาถึงวันวัย
ค่ะ
มันก็จะตัดได้เองมันก็จะรู้ว่าถ้าเราเสพเยอะๆมันอันตรายกับร่างกาย มันอันตรายกับสุขภาพของเรา บางเช้านี่ตื่นมาหายใจไม่ออกเราก็รู้แล้ว
ค่ะ
ไม่ดีแล้วเราต้องหยุดทันทีนะครับ
จริงๆยากนะคะกับการที่แบบเราต้องเลิกสูบบุหรี่อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ยาก
อยู่ที่ใจเราอะ
อาตู่ตัดแบบ จะบอกว่าไง เลิกจบ